พาราไดซ์ครับพาราไดซ์
เกาะกูด
พาราไดซ์ อีกข้างครับ
ทางขึ้นเรือค่ะ ตอนนี้เกาะกูดเอ็กซ์เพรสเรือที่เราขึ้นมา โหดมาก ขึ้นเรือมาก็ชัน
พาราไดซ์ไหมครับพาราไดซ์
ตอนนี้มีรถมารับผู้โดยสาร เพื่อจะไปที่พักค่ะ แต่ละที่เขาก็จะแจ้งสถานที่ใครจะไปไหน เราใบเดียวก็ล่อแร่แล้วค่ะ
อันนี้อาหารไง
ในคนสวยเรายิ้มสวยอยู่เลยค่ะยังแข็งแรง
ยิ้มสวยอยู่เดี๋ยว
โอ้ยมาแข็งแรงหลาย มาแข็งแรงหลายดูทางขึ้นสิคะ ทางขึ้นโหดมาก เพราะเราต้องหิ้วของแล้วก็ลงเรือ
ยังไม่ได้หยิบกระเป๋า
เกาะกูดแล้วนะคะรถมารับผู้โดยสาร
แล้วแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไกล
ไกลมากเขาอยู่คนละมุมอ่ะแผนที่เกาะกูดจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะทรงเกาะอย่างนี้เลย เราลงเรือตรงเนี้ย แต่เราว่าจะมามาอยู่ตรงนี้
อ๋อบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มานะมาก่อน ค่ะเพราะว่าพอพอเขามา
ผู้หญิงเขาเป็นผู้ชาย
เพราะว่าซีนี้ซีนี้ชายหาดจะสวย ซีนี้ชายหาดจะไม่สวย ซีนี้จะมีเรือเป็นหมู่บ้านชาวประมงเยอะ
อันนี้คือ
จะเป็นเป็นเป็นโลเป็นเป็นโคลนเป็นเลนิดๆแต่ซีนี้จะเป็นน้ำสวยมาก
น้ำสวยมาก ตอนเราดูรีวิวอ่ะเราเห็นภาพทะเลสวยความ
มันมีทะเลในกับทะเลนอกไอ้ที่เราลงเมื่อกี้อ่ะคือที่สำหรับเวลาเรือมีพายุอ่ะก็จะต้องมาพักตรงเนี้ยก็เรียกอ่าวสลัก
แต่ที่รู้ตอนนี้เกาะแน่นๆหน่อยนะน้องนะ นึกจะโค้งก็โค้งอ่ะนึกจะลง
นี่จะเข้าตัวเมืองแล้ว ฮะ
รู้บอกว่าทำตัวเป็นอายุสิบเจ็ด ด่าไว้แล้ว
นี่พอรู้ว่าจะมาเที่ยวนะทำผมใดผมตอนนี้ทรงหายไปแล้วค่ะ
ไม่เอา
เหมือนนั่งมอเตอร์ไซค์เลย
ให้แข็งแรงเพื่อตามไง
เออ
ไม่งั้นจะไม่มีแรง
ได้เวลาไม่ต้องมาคืนแล้วยังไม่ได้สระผมเลย
นี่ทางเรียบค่ะเมื่อกี้คือเข้าโค้งกันต่อตีวงกันสวนกันแล้วก็ทางเทขึ้นเทลง
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองละโรงพยาบาลอำเภออะไรต่างๆนี่โรงเรียนอนุบาลของ
มีมีเมืองด้วย
จะย้ายมาอยู่นี่ไหมอนุบาล
ตอน
เราทำอะไรในฝันเนี่ย
อ๋อ โรงเรียนในฝันใช่ไหม ตอนทางเข้ามา
นอนอยู่เกาะกูดเป็นเป็นเดือนเลยอ่ะ เรียนอยู่
ตอนนี้แหละ
ปรากฏว่าผอย้ายมาจากสุรินทร์
เรือลาแล้วพอบอกยังไม่ได้ครึ่งทาง
เออวัยรุ่นทั้งนั้นแหละ
นี่บอกว่ายังอิ่มอยู่ใช่ไหม
อันนี้ก็อยู่
ไม่ใช่
ประมาณ ประมาณยอดเขา
เริ่มละ ไปถึงนู่นไหนร้องโอเอหิว
เกาะจริงๆเกาะจริงๆ
ไปเป็นรุ่นสั่ง
ข้าว
โอ้ยติดโค้งละ
ข้าวกินก่อน
แม่อ้อยโทรศัพท์ไปหาอีเจ้าคนนั้นมา โทรเตรียมอาหาร
ใคร
ยิ้มเมื่อเช้าอ่ะ มานวดไง
บรรลุแม่บอกว่ากำลังหลับงอเงียงอเงียเจอทางเข้าเข้ารีสอร์ททีนึง
เออ
โอ้แม่ตาสว่างเลย
ตื่นเลยตื่นเลย
มันสวนกันเหมือนจะไม่พ้นเลยทางแคบ
ทางเล็ก
แคบไม่พอนะโค้งไปโค้งมา
บอกเอ่อมอเตอร์ไซค์
โค้งแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ยนี่ยังเจริญเยอะนะสมัยตอนเด็กๆเนี่ยถ้ามาทำ
อันนี้คือเจริญแล้ว
มางานเกาะกูดเนี่ยต้องค้างสามคืน
ทางสามคือ
ขาไปขามาก็วันหนึ่งละอยู่งานวันหนึ่ง
เออ ค่ะ
แล้วก็อีกวันหนึ่งจะมีเรือออกถ้าจะมางานเนี่ยแค่มางานเดียวเนี่ยก็ประมาณอย่างน้อยสามวัน
ทางเก๋แล้วค่ะทางเก๋
นานมากนะมีประมาณ เรือหาปลาเลยส้มัยก่อนไม่มีแล้วตอนที่
โอ
ไปเปิดโรงเรียนเปิดที่ยังชวนที่เกาะกูดใหม่ๆอ่ะสมัยนั้นยังไม่มีเรือแบบนี้เลยนะ
ประมง
เด็กๆต้องนั่งเรือประมงอ่ะแล้วถ้าเอาเรือประมงมาทำเป็นเรือทัวร์
เด็กๆฟังวิทยากรนะคะ
นั่งโยกเยกกันไปนะ เออครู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 เนี่ยเขาจะต้องมามาพักอยู่ที่นี่กันเลยแล้วก็ผัดกันชุดนี้มาสอนที่เดือนชุดนึงก็กลับ แล้วก็มาสอนอีกเป็นเดือนแล้วก็กลับก็ต้องมาหาบ้านเช่ากันอยู่ที่เนี่ยเลยก็มาอยู่เนี่ยขอรีสอร์ทของชุมชนนี่แหละมาเป็น ห้องเช่าให้กับพวกเรา
โอ้ยโค้งค่ะ
สอน ค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะมาถึงโรงเรียนโรงเรียนละเนี่ยสิ่งเนี้ย
ตอนนี้เราเข้าเมืองแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเกาะกูดวิทยาคมเรียนมัธยม
เราเจอโรงเรียน
ของประเทศเนี่ยสีม่วงใช่ไหม
ว้าว
โรงเรียนมัธยมอันนี้ก็
ถึงจะถึงจะเข้าเมืองแล้วถนนก็ยัง
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เข้าเมืองแล้วเราก็จะไปทาง
การไฟฟ้า
นี่นี่ครึ่งทางแล้วพอบอก
นี่
การไฟฟ้า
ทางแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาพวกเราทัวร์แบบนี้นะคะ
ปกติ อ่า
บนเกาะ
อย่างนี้ต้อง
อาจจะดำน้ำดูปะการังบ้างหรือเปล่า
มามามาอยาก
คนเดียว
ให้ยืมเสื้อ
ให้มาให้มาจับ
เรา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 ได้อยู่
ส่งส่งมาไปอะไร
ไปภูเก็ต
มาไปเกตเกตก็ชอบ
ไม่ไม่ไม่ได้มา
เออไม่มีเรือจับแล้วก็ ผ่านตัวลอยได้อะ
อ๋อของฟ้าเหรอ
เออ
เออ
นี่
เออเออ
ดำน้ำโดยที่ไม่ต้องดำเอง
มีเรือมา เรือเยอะ มีมอเตอร์ใช่
เออ
แบบมอเตอร์ไซค์
อ๋อเดี๋ยวนี้ใช้เป็นสกูตเตอร์หรือเปล่า
ใช้เป็น ได้มัน พาเราลอยเลย ไม่อ้อยไม่อ้อยได้ไปลอยแล้ว
นี่ดูนะ
เย็นนี้เล่นน้ำเนาะ
แล้ว แล้วที่เล่นสวยมากเลยอ่ะ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
เอาไงเอา
เอาไหนอ่ะ
ดำน้ำตื้นๆก็
น้ำคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดู
ดูปลาค่ะไม่ใช่ดูปลา
ปะการังว้าวทางโค้งค่ะ
ปลาลังปะ
นี่
พักแล้วค่ะอ่าวพร้าวรีสอร์ท
มีรถมารับแล้ว
อ่าเนี่ยมีรถมารับแม่อ้อยแล้วค่ะรถเข็นสามล้อสี่ล้อสามล้อค่ะรับแม่อ้อย
อ่านี่ไปนั่งไปตรงนี้เลย
ค่ะ เห็นไหมคะ
อ่าไป
หาได้หากินยาก
นี่บ้านเป็นหลังๆเลยนะคะเป็นโฮมสเตย์เลยนะ ทะเลจะอยู่ฝั่งโน้นโน้นมองเห็นทะเล โอ้อันนี้เป็นเป็นตึกอาคารในทะเลอยู่นี่นะคะ
ยี่สิบแล้วไม่ใช่ยี่สิบทางธรรมดานะ
จริงเปล่า
ค่ะอยู่อีกฝั่งนั้นมาอีกที่มาอีกคันหนึ่งละ
ยี่สิบ
เกาะกันแน่นเลยค่ะเมื่อกี้งวงเงียงวงเงียง่วงนอนตอนลงเรือ หูตาสว่างกันทันที
ครั้งแรกก็ว่าปวดท้องขี้นะทำไมมัน
<laughs> ไม่ได้บอกไม่เคยลำบากขนาดนี้เลยครั้งแรกในชีวิต
เกดเอาไปถ่ายตรงดอกบัว
<laughs>
เกดถ่ายที่
ตึกนี้หมดเลย ไปอยู่อยู่อยู่ล็อกนี้หมดเลยวิลล่า
ตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่วิลล่าหมดเลย อ้าว
อ่าวพร้าวรีสอร์ท
ถ้าเราไม่รู้
บรรยากาศที่พักร่มรื่นมากต้นไม้เยอะ
เอาเราก็ต้องมาแบบรถนำเที่ยวเลย
เอ้าไปทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวผอแปลกุญแจผอแปลกุญแจรอรอที่นี่
โน่นโน่นไปทาง อ้าวพ่อกระเป๋าเราไปทำไม
นี่ ตอนนี้ลงมากระโดดกระเดี่ยกระดอกกระเดี่ยกันทุกคน
ชุดแรกชุดสวชุดหลังชุดวัยรุ่น
<laughs> ชุดแรกแม่เจ็ดสิบทั้งนั้น ขึ้นมา บนนี้ได้คือรอดชีวิตแล้วแม่บอก
แรกสวไงชุดหลังวัยรุ่นทางนั้นเลย
ไม่ได้บอกยังไม่เคยลำบากขนาดนี้เลยไปไหนมาไหน <laughs> ทางคือโหดแท้ คนคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนั่งหลังสุดอีกเลยนะกลัวรถจะเทมากเลยเมื่อกี้
ตกอ่างบัว เดี๋ยวมาตายน้ำตื้นตกอ่างบัว คนนั่งขอบบัว
เออ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เอา ไม่ได้ เป็นไงมาอีกสักรอบไหม
กระดกนะกระดกนะ
ทีเดียวก็พอแล้ว
สวัสดี <laughs> มาสนุกดี
ก็สนุกดีแต่ ก็โหด
มันหวาดเสียวเนาะทางที่เรามันมา ไอทางที่เรามามัน
ทางมันจะดีแหละ
มันโค้งหักศอก โค้งไม่พอแล้วมันเป็นเนินเป็นเท มันก็เลยหวาดเสียวค่ะ แล้วถ้าเกิดเราไม่ระวังตัว คือตัวเราอาจจะร่วง แล้วของที่อยู่ในรถก็จะไหลด้วย เมื่อกี้เกาะ เกาะของไว้แทบไม่ทัน คือไม่รู้ล่วงหน้า <laughs> ไม่รู้ล่วงหน้าว่ามันจะโหด
ฮะ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดอยู่ไหน
น้ำแดงค่ะ น้ำแดงนะคะ
โอ้ย
น้ำแดง แม่บอกว่าน้ำแดงเอา
ขอบคุณค่ะ
เอาไปอยู่ศาลนี่เหรอไปไหว้เจ้าเหรอครับแม่
มาหนูน่ะจะถอกออกจากปากเลย
สำลักสำลักเลย
ขอบคุณครับ หมดแล้ววะไอ้แก้ววะไอ้หมดใช่ไหม
เอาเลยให้คนเดียวเลยนะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมให้คนเดียวเลย ให้คนเดียวเลย
อ่ะแล้วแม่ตุ๊ไปไหนนะคะตุ๊ทัศนี
ขอยืมแก้วไว้ก่อนได้ไหมมันมีน้ำแข็ง
เอาไม่ตุ๊กจะเข้าห้องน้ำ
นี่
ได้อยู่
นะ
วันหลังวันหลังบอก
ตามเรามาเนี่ยเราเนี่ย เจอกันแล้วจำกันไม่ค่อยได้
เจ็ดศูนย์สองค่ะงวดนี้เลขเด็ดมาแล้วนะคะ
เลขที่ออกนะเจ็ดศูนย์สอง
แล้วค่ะเจ็ดศูนย์สอง มีคนสวยเปิดประตูมาแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ เห็นคนสวยไหมคะ
เห็นไหมคนสวย สวยที่สุดค่ะ สวยไม่บรรยะบรรยัง
สวยเกิน limit
บรรยากาศหน้าห้องดีมาก ว้าวว้าวเลยค่ะ เขาทำห้องแล้วก็มี บัวอยู่ด้านหน้าห้องเลย ประมาณนี้เลยค่ะ หน้าห้องหันหากันนะคะ มีที่ตากผ้าด้วย นี่คนสวยอยู่ข้างในค่ะ
เกดต้องมาเข้ามาถ่ายในห้องก่อนก่อนที่ห้องจะแปรสภาพ
เขาบอกต้องมาเก็บภาพที่สวยก่อนนะคะ เตียงเราเป็นเตียง double นะคะ
เพราะเดี๋ยวพอเราแปรสภาพแล้วมันจะไม่สวย
สวยงามค่ะ สวยงาม มีทีวีให้ด้วยค่ะ เราอยู่ที่อ่าวพร้าวรีสอร์ท ประตูเลื่อนเอานะคะแม่ อย่างนี้ไม่เปิดไฟเลยมืดหน่อยโอ้ห้องน้ำก็โอเคค่ะ ที่ห้องน้ำกว้างค่ะ ว้าวมีโซนอาบน้ำแยกด้วยนะคะ เจ๋วเลย นี่แอร์เพิ่งทำงาน ไงข้ามฝั่ง
สะพานไหน
นู่นไงเมื่อกี้ที่เขาขนของมาให้ภูเก็ตอ่ะ
ตรงไหน นี่ไงสะพานเล็กหน้าบ้านมา
เนี่ย กำลังท้าพิสูจน์สาววัยเจ็ดสิบแปดว่าเดินไหวไหม
เนี่ยเหรอ
ตอนนี้บรรยากาศน่าพักมาก
โอ้ยอย่าไปนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อันนี้มาเขาเป็นคนที่เขาว่ายน้ำเป็นค่ะ เดี๋ยวมาจะว่ายน้ำโชว์ค่ะ ใครใครใครว่ามาเดินผ่านได้มั่ง
เกตถ่ายเลย
เดี๋ยวนะดูนะถ่ายวิดีโออยู่ เอามารอดไหมป้อมมาดูเร็วป้อม โอ้โหโอ้โห one two three เต็มเต็มเต็มชมเอ่ยไม่ชมน้อยนางงาม
เขายังไม่เป็นไรเลย
เมื่อกี้เขาเดินมาส่งของภูเก็ตอยู่
เขาเดินมาส่งของให้น้องผู้ชายที่เข็น
เมื่อกี้เขาเดินส่งกระเป๋าภูเก็ตถ่ายไม่ทัน
เดินเลยถอดกางเกงในไว้ก่อน เดี๋ยวเปียก ให้ถอดให้ถอดกางเกงในไว้ก่อน
ชีจะแตกแล้ว
อย่างนี้ที่ตกบ่อใช่ไหม
บ้า บ้าเชื่อไม่ได้ไปถอดกางเกง
เดี๋ยวปลาครับตายหมดนะ ปลาเขาเยอะ
มามาไม่ต้องหรอกมาเสียวมากเลยถ้ามาเดินได้นะเดี๋ยวภูเก็ตจะว่ายน้ำโชว์ เอาแล้วแม่สุบอกว่าแม่สุจะไปเดิน
ร้อนแล้ว
เมื่อกี้ตอนมาถึงแม่สุบอกจะเดินมาหาภูเก็ตเดี๋ยวจะเดินที่สะพาน
ถ่ายให้หน่อยจ้ะ
เนี่ยถ่ายนะเอาทูที
ร้อนจริงเลยเนี่ย
ชมเออไม่ชมน้อย นางงามเมื่อกี้เขา มายา อย่าหยุด
ไปเลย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 
อย่าหยุด
ไปเลยไปเลยโอ้ยแกงแกงแกง
อย่าหยุด โอ้ ย พิสูจน์ค่ะ เดี๋ยวมาจะเอาอีกรอบหนึ่งรอบบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเดินเองแค่นี้จิบจิบ
เออทำได้อยู่แล้วแม่เล็ก
ทำได้อยู่แล้ว
ถ้าพลาดกันเนาะ
เออทำได้อยู่แล้วโอ้สบายมาก
เออ เอาแล้วแล้ว แค่นี้ก็เกาะแล้ว
อุ้ยนิดเดียว
แม่แม่เล็กเดินได้แม่เล็กต้องทำตามแม่ดอยบอก
ถอดตาหมด
ไม่ใช่ถอดเกงในก่อน ยุยงส่งเสริมให้เดินไต่สะพานนี้ค่ะ
เหรอแต่ป้อมมาไม่ได้
เดินไต่สะพานนี้ เมื่อกี้มาเดินโชว์มาแล้ว
มันไม่มั่นคงเนาะ
ตอนนี้กำลังลุ้นว่าคุณตู้จะไปไหมคุณตู้ไหวไหม
เออคุณโต๊ะมาเร็วมา โอ้ยเชียร์ไม่ขึ้นเลยเว้ยเกตไปเองเลยไป
ไม่ขึ้นเลย
ไป
ดูคนยุดูคนยุ
ไปเชียร์ไม่ขึ้นเชียร์เกตดีกว่างั้น
เกดเดินที่เรียบให้รอดก่อน ที่เรียบที่เรียบขายังกระโผลกกระเพกเลย ให้เดินไต่สะพาน เมื่อกี้มาเขาเดินได้ครึ่งทางแล้วค่ะพอดีถุงเท้ามาเขาเปียก
มันลื่นถุงเท้ามันลื่น
เลยลื่นเลยลื่น อันนี้ไม่ใช่ว่ามาเขาไม่มีความสามารถนะคะ เพราะว่าอุปสรรคมันอยู่ที่อุปกรณ์
ถุงเท้าเออ
<laughs> อุปกรณ์
อุปไม่อุปสรรคอยู่ที่ถุงเท้ากับกางเกงใน
ป้าป้าเดินได้แต่ว่าถุงเท้า
ที่จริงที่จริงอะมามาสอนกางเกงในเดินได้แล้ว มาก็พยายามสอนกางเกงใน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เข้าห้องน้ำยังเร็วเลย
มันเปียกหมดเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอะไรหยดติ๊งๆเลย
แพมแพมเพิร์สเปียก
เขาเขามาก็ชนลากพี่ยศ
มามาตกเราเหี่ยว
คนคนเดินไม่ได้เป็นไรเลยนะ ไอคนเชียร์ฉี่แตก ขำท้องแข็ง ตอนนี้กำลัง
มากี่อันเนี่ย
กำลังลุ้นกำลังลุ้นให้มาเดินอีกรอบหนึ่งมาบอกไม่ได้แล้วเท้าเปียกไปแล้วเดี๋ยวไปเช็ดเท้าให้มาหน่อย เปียกเลยเจอ
โอ้ยขอร้องเธอไม่ต้อง
มัน มันมันจะเดินไม่รอดตรงนี้แหละ
อ้าวเราจะ เราจะร้อง
เสือกำลังดำเนินการแล้วค่ะ
เอาหนึ่งสองสาม
สองสาม
เอาหนึ่ง
เอามาสู้สู้
เฮ้เฮ้เฮ้เอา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 เฮ้เฮ้เฮ้
มาสู้เขา ตอนนี้มากำลังไต่สะพานนะคะ เอามาสู้สู้มาสู้ตายมาไว้ลายสู้ตายสู้สู้ สมมติว่า
ว่าไงจ๊ะ
ตอนนี้มีคนกองเชียร์ก็เป็นห่วงแล้วค่ะน้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึกอ๋อกลับคืน เดี๋ยว
นี่มัน
ตอนนี้พี่ตู้กำลังจะข้ามไปหามาด้วยค่ะ อ๋อมันขยมด้วยไง
มันมันมันดึงไงมัน
อ่ามันขยมด้วยค่ะ คนคนข้ามเนี่ยอัศวินมากเลยค่ะที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เขาบอกว่าให้เอามาให้ชิดปูน
เอาละ เอาแล้ว คือตอนนี้มีหลายทฤษฎีเลยค่ะ ทฤษฎีแรกของแม่ดอยคือบอกให้ถอดเกงใน ทฤษฎีของมาคือบอกเอาไม้ชิดปูน
ให้มาอยู่บนปูน
อ่า
ตอนนั้นมันชิดแล้วนะมะ
คือมาวัยเจ็ดสิบแปดอะมาเขาทรงตัวก็โอเคอยู่นะ เออ แต่บางเมื่อกี้แกบอกว่าแกใส่ถุงน่องที่รองเท้าไอ้ถุงเท้าแกเป็นถุงน่องมันเลยลื่น คือเดินเดินทรงตัวอยู่สวยเลยเมื่อกี้เกือบถึงฝั่งอยู่แล้ว ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเป็นผู้พิชิตเอ่อยอดเขาเอเวอเรสต์ <laughs> มีกิจกรรมใหม่ณที่พักค่ะ มาเข้าค่ายลูกเสือกันค่ะเอาแล้ว ปฏิบัติเอาแล้ว คุณตู้ยืนเหยียบไว้ให้นิ่ง เขาบอกว่าถ้าทรงตัวดีจะเดินได้ บางคนเขากางแขน กางแขนให้ตัวสมดุลซ้ายขวา แล้วก็จะเคลื่อนที่ได้ บางครั้งเราเคยเห็นคนปั่นจักรยานบนเส้นเส้นเชือกเนาะ เออพอเชือกเล็กๆปั่นจักรยานได้อะเออ อันนี้มันต้องแบบนิ่งมากค่ะ แต่เมื่อกี้คนขนของมาให้เราเร็วมาก บอกมาไปอาบน้ำกันดีกว่าห้าโมงเขานัดทานข้าวนะคะ เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันค่ะ โอเคนะคะเหงื่อไหล